โอ้หลังแรกเฮา ปูเจ้า เอาไปจ้ะ ดู
ได้อยู่6ตัว
สวัสดีเจ้า อยู่กับแพงฮับนาเจ้า วันนี้ก็พาลงทุ่งลงถ่าเจ้าเนาะ เมื่อวานอัน เพื่อนน้องบ่าวมาใส่ก็ดักกุ้งไว้ นะมโหจะมาเลยประมาณน่าจะเป็นตามคลองเนี่ยไป เช้านี้มายามกระแพงนะเจ้าอาจจะมาเลยประมาณนะปะ ไป หลังแรกน่าจะเป็นตรงนี้เลยเจ้า นู่นหลังแรกทำไม เห็นปูลอยอ่องมองอ่องมอง โอ้ยปากจังลึกอะ โอ้หลังแรกเฮา ปูเจ้า โอ้ย
กุ้งหนีไปไหนหมด
เป็นปู หลังแรกเป็นปูเจ้า ปูหลายเนี่ยไปเรื่อยๆค่ะ ไปจะเก็บไปทำมุ้งนะเจ้าเนาะเดี๋ยวเขาก็ไปเทสที่บ้านเลยค่ะเทสตอนบ้าน เอาไปจ้ะ จะเทไปเลยนะเจ้าเนาะตอนแรกว่าจะไปทำมุ้ง ลงมาได้ ปู แบบนี้มันปูเนาะ ลงมาได้สิ ไปรุ่นหลังที่สองกันเจ้า อุ้ยหลังนี้บ่จมเนาะ โอ้ ต่อหน้าต่อตาเลย <laughs> กุ๊บ มา โอ้
มันได้สักตัวกะ
ต้องลุ้นกัน โอ้ โอ้ได้กุ้งเห็นน้อยเดียว บลาย ไป หลังนี้ค่ะจะเป็นปู อุ้ยเขียวเต้าค่ะ
อืม
หมูพวกเขาปลาน้อย
มีกุ้งสักตัว
<laughs> ปลาน้อยกับปูเจ้าไปปะเปาะไปมันอาจจะได้ กินอยู่เละ เบาก็เลยอะ โอ้ปั่นจะลึกเลย
จะได้กุ้งก่อนนี่
เป้าหมายคือกุ้งเจ้า
กุ้งได้สักตัว อ๋อ
ปูคือกู
สองตัว น้อยเหลือเก่า เดี๋ยวใส่ไหมเดี๋ยวกัน
เปิดเนี่ย
ใส่มันเป็น
เป้าหมายคือกุ้ง
กุ้งมีสักตัว
หลังนี้มันลึกเนาะ กว่า โควิด <laughs> มารุ่นพอเราเป็น ถ้าหนานจิ้วอาจจะหมานก็ได้เจ้า ดูได้ยังนะมันคือเงียบแต่
อันนี้มันได้เหรอ ได้ซะยัง ได้เหรอไอ้นี่ ปลาโอ้ได้กุ้งอยู่เฮ้ย
นี่ ฮะ
ได้กุ้งอยู่
แต่ก็ได้บอกกี่ตัวแหละ
ได้ค่ะได้กุ้งอยู่แล้วเนี่ยอันนี้คือตัวแรกของวันนี่ แล้วกุ้งได้จะได้
<laughs> โอ้ย
เป้าหมายนี่แล้วได้แล้วกุ้ง
<laughs>
ตัวแรกของวันนี้
โอ้ยเอาไป
เดี๋ยวพอละมาละ
มา
มีปู
เออ เหมือนมีปูร้อยอยู่นะเนาะ จมน้ำละ เออ
ได้กุ้งเนี่ย
โอ้ยหมาน รอบนี้หมานเจ้า นี่รอบนี้ได้กุ้ง
มันตาย
นี่ เออแต่มัน
เพราะมันมีอากาศ
ถ่ายเพราะว่ามันจมน้ำเจ้ามันมีอากาศ เดี๋ยวอยู่ข้างในมันอ่ะ โอ้ย รอบนี้ได้กุ้ง <laughs> นะ กุ้งตายอย่างนะเจ้าโอ้ยเสียดายเนาะ
กินได้อยู่
ก้อยกุ้งเธออดแล้วไอ้เนี่ย
เอาไปทอดเนาะ ทอดใส่ไข่เนาะ จมน้ำ
หัว ปู ปูสามตัว อู้ นั้น เปลี่ยนที่เธอยามแหละ <laughs> ได้กุ้งพ่อง นะ นี่ กุ้งกับปลาน้อยเจ้าเนี่ย โอ้ย ถึงปูถึงปลา อีกครั้งเดียว บาดได้บ้านมายามหนูเจ้า วันงาน
เอาลงมาไป
หา ปาด
เดี๋ยวเพื่อฝนตกน้ำ
ดูเถอะ ดู
โอ้ ได้อยู่6 ตัว
โอ้หกตัวตัวอ้วนเลย ได้ทั้งปูทั้งปลาทั้งกุ้งเลยทั้งหนูเลยเจ้าวันนี้
ไป
ไป
กุ้งหอยปูปลาหอยหอย
นะ ไปใจส่วนของแพงดีเดี๋ยวเราไปดูผลงานชัดๆที่บ้านอีกทีนะเจ้าเนาะไปกลับบ้านก่อนนั้น ไปหิ้วไปเลย
เอ็มเหรอมุ่งไอ้ปุ่นเก็บไปยังตีกับดักปุ่นได้หรอ ได้อยู่เนาะ
ไฟใส่ตัวกะ
ใช่แต่ว่าไปจี้ไปเอ็มพออยู่ปุ่นนี่
เอามาดูผลงานกันเจ้าเนาะมีแพงแยกปูกับแยกปลาแยกกุ้งให้นะเจ้านี่อันนี้ผลงานปูเขา ได้เจลเลยแหละเจลใหญ่เลยนะเจ้าเนาะ แต่เป็นปูตัวใหญ่ นะถ้าออกได้อยู่นะเจ้าช่วงนี้ปูมันดี นี่อันนี้เป็นกุ้งกับปลาน้อยนะเจ้านี่ อันนี้ว่าจะ เมนูยังเนาะอ่ะ ว่าจะลองตำแจวนะเจ้าเนาะกินเมื่อไงนี่เจ้าได้หลายเยอะนี่กุ้งได้ประมาณ สักแจวนึงเนาะเนี่ย ตั้งใจไปเอากุ้งเจ้า <laughs> เดี๋ยวก็จะล่างเนาะได้ปู นี่ ปูนี่แพ็คว่าแพ็คจะเอามาออกเอามัน น่าจะเป็นเอาออกนะเจ้าเริ่มได้ก็เดี๋ยวยังคิดเมนูได้เตี่ยนะเจ้าเนาะแต่บางงานนี่ก็จะตำกุ้งตำปลาน้อยนี่ก่อนเนาะนี่แจวก่อนเอาละนะเจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็คงต้องขอฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมเพลงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า จะได้กินก่อนล่ะ อันนี้ไม่หุยโอ้ไม่หุย
เด็ดแจ่วหนึ่ง <laughs> พอได้จำครับผมแจ่วใส่ประกอบ
5 บาท 10 บาทนึงก็จะปั่นฮื้ออิ่มนะสมมติว่าป้าน้อยซื้อมา รวมป้าน้อยซื้อ3 20ก็ได้ ซื้อมา120เขาก็ฮื้อป้าน้อยก็130ก็ว่ามาฟังมาก่อน